โอ้โหทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ย ถุงหนึ่ง ไม่น่าเชื่อเทศกาลนี่สงสัยเขาร้อยจากดาวนาแม็กหรือดาวไหนเนี่ยแล้วส่งตรงมาที่ประเทศไทยใช่ไหมเนี่ย พวงขนาดนี้ เมื่อกี้ไปเดินสอบถามมาหลายๆร้านพวงละ100พวงละ150เวอร์เกิน อันนี้ได้ร้านหนึ่งมา50 บาท นี่เป็นพวง นี่พวงใหญ่นี่หว่าพวงใหญ่เนี่ย พวงใหญ่150เนี่ยพวงแค่เนี้ยดู50 บาท70 บาทแล้วดอกไม่ได้แบบ ไม่ได้สวยเสยอลังการอะไรเลยนะเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยแทนที่จะว่าราคามันน่าจะถูกแบบให้คนไทย นี่มันแพงกว่าน้ำมันนี่มึงเนี่ย ทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ย ทำไมมันเวอร์มัน ต้องมีการตรวจสอบหรืออะไรไหมเนี่ยโอ้โหแพงเวอร์ เนี่ย สินค้าก็ไม่ได้แบบว่า อลังการนี่พวงใหญ่พวงใหญ่150เนี่ย อุ้ยตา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 ยผมคนเปียกเนี่ย มันแพงมากเลยนะเนี่ย ทำไมราคามันถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ช่วง แพงเวอร์แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการชุบมือเปิดป่ะวะเนี่ยการที่ราคาสูงขนาดนี้ ถ้าวันข้างหน้าเนี่ยถ้าราคาอย่างขนาดนี้อยู่นะผมแนะนำเลยนะ ควรที่จะ พาพ่อแม่ไปทานข้าวในวันปีใหม่ดีกว่า ยังไงราคาเรทราคาร้านค้ามันก็คงไม่ได้ขึ้นช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลช่วงปีใหม่ไทยอะไรงี้หรอกแต่เนี่ยดูของอ c เซสซอรี่พวกนี้เนี่ยที่ตามเทศกาลตามนี่เนี่ย แต่อย่างเงี้ย จริงๆมันควรจะมี ราคามาตรฐานเนาะ มันเหมือนไม่ต่างอะไรในการชุบมือเปิบในช่วงเทศกาลเลยมันเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยนะ เนี่ย แพงมากแพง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  อย่างนี้เท่ากับคนจนหรือคนไม่มีเงินนี่ไม่มีโอกาสได้แบบว่า ได้ไหว้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเอาดอกไม้พวกนี้ไปบูชาพระโต๊ะหมู่บูชาเลยใช่ไหมเนี่ย มันพิสดารเกินนะผมว่า ยังไงค้าขายเราก็ควรจะต้องมีความเห็นใจเพื่อนร่วมโลกหรือว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้หน่อย ไม่งั้นนะอีกหน่อยอ่ะค่านิยมมันอาจจะเปลี่ยนไปนะเขาจะไม่ใช้ดอกมะลิหรือไม่ใช้ดอกกุหลาบอะไรกันแล้ว ก็จะมีตัวเลือกใหม่ออกมาแทน เนาะ แพงเกิน